ประวัติวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชัยภูมิ ได้เปิดการจัดการเรียนการสอนขึ้นครั้งแรก ในปีพุทธศักราช 2474 โดยครูใหญ่คนแรกคือ ราชบุรุษสุภาขวัญบุญจันทร์ โดยมีชื่อทางการครั้งแรกว่า โรงเรียนประถมกสิกรรม ประจำอำเภอเมืองชัยภูมิ และในปีพุทธศักราช 2519 ได้ประกาศยกฐานะขึ้นเป็น วิทยาลัยเกษตรกรรมชัยภูมิ เปิดสอนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงจนถึงปัจจุบัน ข้อมูลผู้บริหารสถานศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา มีจำนวน 4 ท่านคือ นายบรรลือศักดิ์ มานาดี ผู้อำนวยการวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชัยภูมิ นายวินัยบัวกลาง รองผู้อำนวยการวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชัยภูมิ นายอดิศร สิทธิวงศ์ รองผู้อำนวยการวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชัยภูมิ และนายธีรวุฒิเต็มบุญ รองผู้อำนวยการวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชัยภูมิ จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชัยภูมิ รวมทั้งสิ้น 75 คน ในปีการศึกษา 2564 วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชัยภูมิ ได้เปิดรับสมัครนักเรียนนักศึกษา ในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง จำนวน 5 สาขาวิชาได้แก่ สาขาวิชาพืชศาสตร์
เกษตรของเราคงอยู่เคียงคู่ดำรงพื้นธงนำชัย
สร้างเสรีให้เกษตรไทยตลอดสมัยงามพร้อม
ต่อสู้ศัตรูองอาจจนสามารถยิ่งกว่าเขาเพื่อเกษตรของเรา ขอยอมเอาร่างแทน
สาขาวิชาสัตวศาสตร์ สาขาวิชาช่างกลเกษตร และสาขาวิชาเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ สาขาวิชาอุตสาหกรรมเกษตร
เกษตรครั้งก่อนยากแค้น
ตอบแทนแก่เรามองมน
ตรากตรำลำเค็ญยากเข็ญจำทน เข็นและเราเข็นทน รักกันเปี่ยมล้นใจ ไฟเกษตร
รอบโควต้า เปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้ จนถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2564 ประกาศผลโควต้า ในวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2564 และมอบตัวลงทะเบียนเรียน ในวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2564 รอบทั่วไป เปิดรับสมัครนักเรียนนักศึกษา ตั้งแต่วันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2564 เป็นต้นไป สวัสดิการของนักเรียนนักศึกษา มีทุนของนายห้างโรงปูนผู้หนึ่ง กองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษา กองทุนนวัตกรรมสายอาชีพชั้นสูง และทุนการศึกษาอื่นๆ อีกมากมาย อัตลักษณ์ ทักษะเยี่ยม เปี่ยมจิตอาสา